พื่อนเขาบอกว่ามันมีรถลงมาจาก ทางคู่ขนานลอยฟ้า แล้วมาด้วยความเร็วประมาณ100 120ถึง140แล้วก็ มีเสียงเบรกหนึ่งครั้ง แล้วเพื่อนที่เจ็บเขาก็บอกว่า พอเบรกรถเสร็จได้ยินเสียงเบรกหนึ่งครั้งแล้วรถก็ถึงตัวแล้ว
นี่เป็นร่องรอยความเสียหายหลังเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ส่วนบุคคลเสียหลักพุ่งชนด่านตรวจความมั่นคงบริเวณถนนบรมราชชนนีขาออก ส่งผลให้ตำรวจ2นายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีค่ะตำรวจทั้งสองนายทราบชื่อคือสิบตรีทรงพลพรหมมาลาสิบตำรวจตรียันยงอนันต์และร้อยตำรวจตรีอเนกนุ่มน้อยสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชันเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีตำรวจได้รับบาดเจ็บสาหัส3นายสาเหตุของความสูญเสียเกิดจากขับรถด้วยความเร็วเกินที่กฎหมายกำหนดผลการตรวจไม่พบสารเสพติดและแอลกอฮอล์ในร่างกายได้แจ้งข้อหาขับขี่รถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เราก็เสียใจกันทุกคนนะครับ
อืม
ก็ มาวันนี้ก็เพื่อจะมา แสดงความรับผิดชอบครับ
ค่ะ
ผมรับผิดชอบทุกกรณีครับ
ค่ะ
ถึงที่สุดนะครับเพราะนั้นเนี่ย
อืม
ขอโทษประชาชนทุกคนแล้วก็ขอโทษญาติแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตด้วยขออโหสิด้วยครับ
ญาติของนายตำรวจทั้ง3นายได้เดินทางมารับศพที่สถาบันนิติเวชท่ามกลางบรรยากาศเศร้าสลดญาติผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ยังอยู่ในอาการเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ร้อยตำรวจตรีอเนกนี้คือมาซื้อบ้านอยู่ก็ประมาณไล่เลี่ยกันก็บ้านใกล้กัน
บ้านใกล้กัน ปกติเป็นคนอัธยาศัยดี
ใช่ค่ะ
พอเชื่อ
มีน้ำใจ ช็อกอยู่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเขา
ในเคสนี้นะครับที่มาดูแลพี่น้องประชาชนนะครับในการป้องกันอาชญากรรมนะครับ เราเลี่ยงไม่ได้ครับว่าอาชญากรรมหรืออุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดทุกเวลาครับ
สำหรับการช่วยเหลือครอบครัวของตำรวจได้เสนอปูนบำเหน็จความชอบขั้นสูงสุดและดูแลเรื่องเงินสวัสดิการให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตบุญมีหยุบแก้วถ่ายภาพกนกมลอักษรเดชรายงาน